ปีใหม่อยากได้ อยากได้กีตาร์ใหม่ <laughs> อยากได้กีตาร์ตัวใหม่ครับ เพราะว่าอยากได้เพิ่มแค่นั้นแหละ
อยากได้โอ้ยเยอะเลยล่ะอยากได้ไมค์แล้วกันค่ะ
<laughs> อยากได้ใหม่ๆอืมคำตอบของเราคืออยากได้อุปกรณ์ดนตรีใหม่นั่นเองครับ
อยากได้ไมค์ใหม่ค่ะ ก็ อยากจะได้อุปกรณ์บ้านใหม่ค่ะ
ใช่ครับ สิ่งที่ตั้งใจจะทำในปีใหม่นี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยคือ เราคงจะต้องออกกำลังกายเยอะขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะได้มาตั้งใจทำเพลงให้ทุกคนฟังอีกเยอะๆหลายๆเพลงเลยครับ
ใช่ ใช่ก็
อืม
จริงๆก็เป็นสิ่งเดียวกันเพราะว่าเราก็เหมือน พอเริ่มมีงานเยอะขึ้นก็ต้องการความความแข็งแรงอึด
อืม ใช่ครับ
ถึกทนที่มากขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้ทำงานได้เยอะๆแต่ว่ายังแบบว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่นะคะก็
ใช่แล้วครับ
จะออกกำลังกายให้เยอะขึ้นค่ะ
จะทำอะไรตอนเขาน์ดาวน์นะครับ ก็ส่วนใหญ่เขาน์ดาวน์ผมจะ นั่งกินข้าวนะครับ ชอบกินข้ามปีนะครับหมูกระทะ
เออเออ ส่วนมากตอนเขาดาวก็
อืม
จะไม่จะไม่ไม่ค่อยออกไปฉลองมากอาจจะแบบว่าอยู่บ้านฉลองเงียบๆอยู่ที่บ้าน
อืม ใช่ครับเราไม่ใช่สายออกไปตามงานอะไรเงี้ย
เออเป็นเป็นสายแต่ว่าถ้ามีงาน
อ๋อ แต่ว่าสิ่งที่อยากทำที่สุดก็คืออยากเล่นคอนเสิร์ตข้ามปีนั่นเองครับ
ที่เราจะได้ไป ใช่ค่ะถ้ามีคอนเสิร์ตข้ามปีก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะก็รอติดตามได้นะคะ
อืม ใช่ครับ เอ่อนึกถึงเสือเสือยืดแล้วกันครับ เพราะว่า เสือยืดครับ เพราะว่า ชอบใส่ ใส่สบาย
เสืออยู่
ใส่เสือยืดอยู่ครับ เสือยืด หรือจะเสือเฉิดก็ได้
อ้อปวดหัว
สวัสดีครับ ผมกันณภัทรนะครับ สวัสดีปีใหม่แฟนๆ TrueID ทุกคนนะครับ ก็ขอให้แฟนๆทุกคนนะฮะมีความสุขมากๆครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ๆทีมงาน TrueID ทุกคนนะฮะมีความสุขครับ แล้วก็มีแรงนะครับผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้กับแฟนเพลงได้ฟังตลอดไปนะครับ สำหรับเรื่องที่ตั้งใจในปีใหม่นี้นะครับ ผมอยาก เก็บเงินให้ได้เยอะครับ อยากให้ทุกอย่างคลี่คลายลงนะครับ ขอให้โควิด สิบเก้า นะครับ หมดไปจากโลกของเรา เราจะได้กลับ